คือตอนแรกผมว่าจะไม่อัดคลิปแล้วนะครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ คือพี่เจอโปรเนี่ยดู มัน นั่น เดี๋ยวดูมันปั๊บหัวแตก โคตรทุเรศโคตรเทพเจ้า แม่งเก่งกว่า RUOK อีกแม่งยิงมั่วๆแม่งโดนหัวแตกตาย บ้าไปแล้ว ทุกคนดูชื่อมันนะครับผม LB Beam Gamer Beam Gamer ทุย Gamer Gamer บ้าบอ คือผมกะจะไม่อัดคลิปนะครับผมมาเล่นกับเพื่อนเฉยๆนะแบบเล่นเอามันนะแต่แบบจะไม่ได้เล่นอะไรเลยผมแค่เดิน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 อยู่ดีๆมันวาร์ปมาโป้ง ตายหัวแตก ผมแบบอะไรอ่ะ มันไม่มีปัญญาเล่นเองเหรอ คุณดูนะสองคนนี้คุณผู้ชมดูไว้นะครับผม GM ดูไว้นะครับผมแบนมาเลยนะครับผม ID 1897217344 นะครับผม บีมเกมเมอร์เกมเมอร์จริงเขาไม่เล่นอย่างนี้หรอกครับทุเรศ ดูดีภูมิใจจ้าภูมิใจจ้า แล้วคือแบบ มันเกินไปอ่ะ อยู่ดีมันแบบสมมติเรายิงกันอยู่ปั๊บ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  อยู่ดีมันวาร์ปมาข้างหลังเราทุกคนแล้วยิงหัวแตก เกินไปอ่ะครับ ผมขอร้องเรียนก่อนนะ ผมไม่เคยร้องเรียนใครด้วยเนี่ย ไอ้นี่แหละผมดูไว้นะครับผม1897217344นะผมบีมเกมเมอร์ รายงานแม่งเลย เนี่ยเพื่อนมันอีกคนนะครับผม เพื่อนมัน แบนแต่แบนทั้งตี้ครับ ผมว่ามันสมรู้ร่วมคิด เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเลย คือแบบมันจะแบบมันเนียนนะเอาง่ายๆคือมันเนียนนะมันจะยิงสู้แบบสู้อะแล้วมันแบบ สักพักนึงมันเปิดโปรแม่งวาร์ปเข้ามายิงอ่ะ เกินไป คือตอนแรกผมจะไม่อัดแล้วนะผมจะเล่นเล่นเฉยๆอ่ะคือเล่นชิวๆอ่ะ อะไร หัวแตก อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นฝีมือเขานะคือแบบไม่ได้โปรนะ แต่คือแบบ เนี่ยคือเขาก็เล่นได้นะครับผมแต่เขาโปรเพื่อ มึงวิ่งไม่เป็นเหรอมึงต้องวาง อันนะอันนะ มีสัตว์มีสัตว์ อันนะ อันนะ นี่คือเขาก็เล่นเป็นนะคือเขาผมว่าเขาเก่งเลยแหละ ดูดิดูดิดูดิเห็นว่าเขาสับอย่างไวอ่ะ แต่คือแบบผมไม่แนะนำให้เลียนแบบนะครับทุกคนไม่ได้ชื่นชมนะครับผมมาด่านะครับผมคือแบบโคตรขยะ คือแบบคนจริงๆเขาไม่ใช้โปรกันหรอกครับ คือมันทุเรศ ไม่มีปัญญาเล่นเองอะเอาง่ายๆเนี่ยตั้งไอ้วอลเป็นไง คือแบบมันตั้งมันเนียนอะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันเจอแล้วมันยังไม่เห็นใครเลยแต่มันเจอแล้ว เหมือนมันรู้อะ โอ้นะ ผมว่ามันเปิดแมปด้วยแน่นอนอะไม่งั้นมันไม่เห็นหรอก น่ะเนียนนะยังไม่ใช้โปรนะ อ๋อมีตั้งไอวอลมีตั้งไอวอล เล่นอะไร นั่น มันวาบ โอ้ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิ อันนั้นตามตัวตามตัวเลย โอ้ทุเรศเกินทุเรศเกินนั่นนั่น คุณอย่างกับมีเชือกสลิงโอ้เนี่ยตายคู่ แม่งชนะด้วย GM ดูดิครับ โอ้โห LB Gamer บีมเกมเมอร์โอ้โคตรทุเรศโอ้โคตรขยะครับดูดิภูมิใจจัดโอ้โหภูมิใจ โอ้โหเด็กเวร <laughs> ขออภัยนะผมที่พูดคำหยาบแต่คือแบบไม่ไหวอะครับ คุณไม่มีปัญญาเล่นเองคุณมาใช้โปรโกงคนอื่นนะโอ้โหคุณทุเรศมาก โอ้โหดูดิ โคตรเกลียดอะครับคนแบบนี้น้องๆอย่าเอาไปทำตามนะครับผมมันไม่ดีนะฮะ แล้วคือแบบมันทุเรศอะดูดิผมยังไม่ทำอะไรเลย damage ศูนย์นะคือมัน warp มายิงผมตายแหละ ไม่ไหวอะหัวร้อนนะผมอย่าลืมแบนมันนะผม LB Gamer นะผม Beam Gamer นะแบนมันไปซะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ให้มันโดนแบนให้ได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมไปละมันร้อน See you.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้าตรงกลางหัวใจ